เอาแม่งเลยสัตว์เอาแม่งดิ
อินเว้ย
อินเว้ย
อินเว้ยเฮีย
สวนกูเลยดิกระจอกสวนกูเลยดิกระจอกสวนกูเลยดิกระจอกมึงไม่สวนกูเลยกระจอกสวนกูดิเฮ้ย ก่อนจะไปชมคลิปนะครับสำหรับใครที่หารหัส ID Free Fire หรือว่า ROV นะครับแอดตานะครับคนนี้นะครับก็จะมีทั้ง ROV แล้วก็ Free Fire แล้วก็ Point Blank นะครับรับกลางเกมนะครับเครดิตซื้อขายมีนะครับก็ถ้าใครอยากซื้อขายปลอดภัยก็แอดตาคนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับทุกคน โอเคครับพ่อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมในเซิร์ฟ4 King นะครับสายเลือดอาชีวะนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นแนวโรงเรียนนะครับเราก็จะเกิดมาตรงนี้นะครับ ทุกคนแล้วเราก็เดินมารับของผู้เล่นใหม่นะครับ ของผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะมีเป็นกาชานะครับ ผมรับไปแล้วนะครับ เป็นกาชานะครับ แล้วก็ได้รถนะครับ อันนี้ก็ random school นะครับ ก็คือสุ่มโรงเรียนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4โรงเรียนนะครับ มี กนก แล้วก็มีบู แล้วก็มี ประชาชื่นนะครับ แล้วก็มีอินนะครับ ก็ทั้งหมด4โรงเรียนนะผมจะพาไปดูรถผู้เล่นใหม่นะครับ เอ้ยชนผมทำไมครับเนี่ย โอ้โหจะเอาปะล่ะไอ้เหี้ยโคตรห้าวครับ ใจเย็นดิเฮ้ยเหี้ยเด็กอินปะน่ะ นะครับ ก็นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นรถเริ่มต้นนะผมเบาเสียงเกมแป๊บนึงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นรถเริ่มต้นนะครับ ทุกคน ก็ถ้าใครแบบเข้าเซิร์ฟมาใหม่ก็มีรถคันนี้นะครับ เป็นรถเริ่มต้นให้นะครับ ก็ เอาไว้ขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ คน on อยู่ที่51คนครับเต็ม64สล็อตอะไรผมเอ้ยเหี้ยผมยังไม่ได้สุ่มโรงเรียนนี่หว่านะครับทุกคนผมยังไม่ได้สุ่มโรงเรียนนะเดี๋ยวผมสุ่มโรงเรียนก่อนไอ้เหี้ยลืมเลย อ่ะนะครับ นะครับ ผมสุ่มโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ถ้าใครได้โรงเรียนอะไรนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ผมได้อินนะครับ กดใส่ชุดได้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็จะเป็นชุดของอินนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นชุดของบูนะครับนั่นน่ะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละโรงเรียนเลยนะครับ ทุกคน โอ้ X Max X Max โคตรเต่าไอ้เชี่ย X Max โคตรเต่า กูต้องไปเติมน้ำมันกันปะเนี่ยโอ้โหผมออก X Max มาใหม่ครับทุกคน นะครับ อันนี้ <laughs> ผมไปขโมยเข้ามาหน้าจุดเกิดนะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห เอ้ยใจเย็นดิพี่โอ้โหใส่อะไรกันนะ เอากันเลยครับเอากันเลยครับ เอาผมเชียร์พี่
ยกนี้ผมน่าจะแพ้อะ
ผมเชียร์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 
สามยกก็ได้สามยกก็ได้
เออเอาดิเอาดิสามยกเลยว่ะสามยกเลยว่ะสามยกเลยว่ะ เอาดิเดี๋ยวกูจะรอลงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามีแต่คนตายคนหนึ่งเราค่อยลงครับทุกคน
ยกนี้ผมแพ้
อินเว้ย หมดแค่นั้นแหละ <laughs> ไปดีกว่าครับทุกคนก็นี่ไงเป็นไงกูบอกแล้วเด็กอินโหดนะครับ เด็กอินแม่งโหดสุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับ ก็ใต้สะพานนี้นะครับ ก็จะเป็น โรงเรียนอินนะครับ อินเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมาถึงก็บวกเลยไอ้สัตว์เอาแม่งดีน้อง เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรมึง
โดนโดนตันมาตันมา
โอ้ยเหี้ยเพื่อนกูไม่มาละ <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่มาครับเออใจเย็นใจเย็นติ๊บยากขอโทษขอโทษเมื่อกี้เป็นอารมณ์ชั่ววูบเฮ้ยกูขอโทษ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 เมื่อกี้เป็นอารมณ์ชั่ววูบ บอกว่าขอโทษเมื่อกี้เป็นอารมณ์ชั่ววูบเฮ้ยเอา ขอโทษครับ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 พี่ผมขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไปก่อนพี่เขาไหวพี่
เฮ้ยอย่าทีผมดิผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษเมื่อกี้เป็นอารมณ์ชั่ววูบครับเมื่อกี้เป็นอารมณ์แบบอารมณ์วัยรุ่นครับ ไอ้เหี้ย
เป็นอารมณ์ชั่ววูบ
เป็นอารมณ์ชั่ววูบไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นร้อยสัตว์ใครจะสู้ไหววะ โอเคนะครับโรงเรียนนี้ก็จะเป็นเหมือนโรงเรียนของอะไรนะครับกูยังไม่ได้รีวิวโรงเรียนเลยกูโดนกระทืบแล้วอันนี้เป็นของบุรณพลนะครับก็ผมจะไม่พาเข้าไปข้างในแล้วกันผมพาเนี่ยผมน่าจะตายนะครับทุกคน
เอาพี่เขาไปใส่เลยเหรอ
ใช่ครับใช่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบน้อง
อันนี้พี่โดนแน่เลย
<laughs> เองลูก
อารมณ์ชั่ว
เอ้าพี่โดนเหรอไอ้ฟอยเองนะเนี่ยพี่
ใช่ครับ เอ้าไอ้ฟอยเหรอโอ้โหมึงตามกูมาถึงนี่เลยเหรอฟอย
ใช่ ใช่ผมเห็นพี่โจบอกว่าอะไรให้มาประเทศนี้ผมก็เลยมาไงผมเห็นพี่ลงไปใส่ไง
โอ้โห ก็ ใช่ไง โอ้โหไอ้ฟอยแล้วมึงไม่ช่วยก่อนเออเอาปะล่ะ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 
ไม่เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ผมขาหักผมขาหัก
เฮ้ยมึงจะเอาเปล่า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 
มาดิมาดิ มา ไปไปไปเฮ้ย
จะเอาเปล่าเอ้ยมึงอย่าเพิ่งกูขอโทษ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 อารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ชั่ววูบพวกกูไม่สู้พวกกูไม่สู้พวกกูไม่สู้เอ้ยพวกกูไม่สู้พวกกูไม่สู้เอ้ยพวกกูไม่สู้เฮ้ยมึงใจเย็นๆดิไอ้เหี้ยหมีไปแล้ว
ยิงมา
ไอ้เหี้ยกูบอกว่ากูไม่สู้เฮ้ยอย่าถีบดิโอ้โห
ที กูขับให้
โอ้โห เออใจเย็นใจเย็นดิโอ้โหกูอารมณ์ชั่ววูบครับ คุยไอ้สัตว์รถกูมานี่
เอาคุยแล้วคุยทีมัน
แล้วมึงหีอะไรอะไปแล้วจ้า
ทีมัน
เอ้ย เอ้ยกูขอโทษครับพี่
สวยดิสวยดิ
กูขอโทษครับกูยกมือไหว้ครับเปิดก่อนอ้าวเฮียถีบเพื่อนกันเองกูก็ไปแล้วจ้า เอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเออไปแล้วจ้า โอ้รถแม่งเต่าใช่ไหมไอ้เหี้ย
รถ กันเดี๋ยว
เอ้ยไปหนึ่ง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 เอ้ยกูขอโทษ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 ครับกูยกมือไหว้ครับกูยกมือไหว้กูยกมือไหว้กูยกมือไหว้
ไม่
เอ้ยโอ้
มาดิ
ไอ้เหี้ยโอ้ไปแล้วจ้าโอ้เพื่อนกูทิ้งกูหมดเลยเหี้ยพ่อมึงตาย กูไปแล้วไอ้เหี้ยเอ็กแม็กกูโอ้ ไอ้เหี้ยขึ้นช้าจังอะ เอ้ยเป็นหนึ่งนี่โอ้ยอย่าตีกูไปแล้วไอ้เหี้ยรถแม่งเต่าใช่ไหม มึงมาดิพวกกระจอก กูไปแล้วไอ้เหี้ยจักรยานมันกูชนแม่งเลยสัตว์ เช็คก่อนไอ้นี่กูถีบได้ด้วยเดี๋ยวกูไปถีบพวกแม่งเลยสัตว์ มาดิเจ้ากับกูเหรอเจ็ดแม่ง เดี๋ยวกูถีบกระเด็นเลยมึงเคยดูนะ มาดิสัตว์ <laughs> เตะไม่โดนไอ้เหี้ยกูเตะไม่โดนไอ้เหี้ยกูไปนอนโรงพยาบาลก่อนเบอร์ โอ้โหน้องน้องไอ้เหี้ยกูเกือบตายขึ้นมาดิเอาพวกแม่งเลยเอาพวกแม่งเลย
โอ้พี่ไหวเปล่า มันรีอยู่มันรีเลือดเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวรอพวกก่อนเป้าพวกอยู่คนนึง
เออ กูเกือบตายกูเกือบตายไอ้เหี้ยฟอยอยู่ไหนอะไอ้เหี้ยฟอยอยู่ไหนอะมาฟอย
เอาแม่งดิ นี่ฟอยอยู่ไหนเนี่ยฟอยอยู่กับพี่เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยฟอยมึงเปลี่ยนทรงเหรอเอ้ยเนี่ยฟอย 2-2เอาเปล่า
เฮ้ยพี่ เอาดิไหวพี่ดูด้วยผมไป
ลอยเหี้ยอะไรล่ะฟอยลงดิ
เอาแม่งดิเหี้ย
ฟอยลงดิลอยเหี้ยอะไรครับ
ปาดิ
มาดิสัตว์อินเว้ยมาดิยัดมา
เซฟโซมาอาเซฟโซ
เอามึงไปรอข้างนอกมึงไปรอข้างนอกครับมึงไปรอข้างนอกเอาคุยไม่ใช่เซฟแล้วจังหวะนี้ใส่ดิ
มา
ฟอยเอาเอ้ยไปหนึ่งเอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งเล่นกูไม่เต็มมาโทษโทษโทษ
เฮ้ยเอาดิ ได้พี่ได้
สวยสัตว์เพื่อนกูมาเติมมึงโดนแน่ไอ้พวกกระจอก เฮ้ยสวยน้องตัดสวยโอ้โหไอ้เหี้ยสวยสวยโอ้โหไอ้เหี้ยกูเกือบตายแล้ว น้องเอ้ยเพิ่งมาตัด เอ้ยมาดิเฮ้ยเออน้องเอามันสวยน้องไม่ต้องถึงมือกูกูจะตาย สวยน้องกูช่วยมันนี่เอ้ยน้องปล่อยปล่อยปล่อย
มาดีพี่โดนก็มาดีพี่โดน
เอ้ยไอ้เหี้ยเสียงมันไอ้เชี่ยโจ้เลย
ใช่ใช่ก็มา
ไอ้โจ้เอามันน้อง
พี่โจอยู่นี่เองเนี่ยประชาชื่นเนี่ย
ไอ้โจ้ เอาไอ้เชี่ยโจ้มึงหักหลังกูเหรอ
เออหักหลัง
โอ้โหไอ้เชี่ยโจ้หักหลังกูแล้วกูไปแล้วจ้ากูไปสู้คนสัตว์เลือดกูน้อย เฮ้ยแต่ใจอะใจต้องถึง เฮ้ยมึงทำเชี่ยอะไรเป็นกูเฮ้ยไอ้เหี้ยหัวชมพู ไอ้เหี้ยหัวชมพูไอ้เหี้ยหัวชมพูเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดเรมอนมั่ว โดเรมอนมั่ว
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่ง เฮ้ยปล่อยกูเอ้ยมันนึงกูจะตายกูจะตายเฮ้ยกูขอโทษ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 
กูว่ามี
ไอ้เหี้ยกูไปก่อนกูจะตายไอ้สัตว์ โอ้โหใส่กันโคตรนัวเลยสัตว์
โคตรมั่วเลยพี่
โคตรมัวไอ้ฟอยฟอยฟอยพากูไปโรงพยาบาลก่อนฟอยฟอยเอ้ยฟอยปอกคุ้มกันกูฟอยฟอยคุ้มกันกูฟอยไอ้ฟอยคุ้มกันกู
ครับผม
ใช่ครับ
ไอ้เชี่ยโจ้อยู่ไหนก่อนไอ้เชี่ยโจ้อยู่ไหนก่อน
อยู่นี่ครับ
ห่วย
ไอ้เชี่ยโจ้อยู่ไหนก่อนไอ้คนไหนคือไอ้โจ้
ไอ้โจ้มันหักหลังเราพี่
ไอ้โจ้มันหักหลังเราได้น้อง
ใช่
ได้
ไอ้มาฟอยนอนโรงพยาบาลให้เต็มอิ่มเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกกนกอ่ะ
นอนนอนให้เต็มอิ่มนะ
เอ้ยไม่ใช่กนกอันนี้ไม่ใช่กนกอันนี้ไม่ใช่กนกอันนี้ประชาชื่น
นอนนอนให้เต็มอิ่มนะนอนให้เต็มอิ่มนะ
ประชาชื่น มา
ก็อยากนอนอีกอะอยากนอนเพิ่มมันก็จัดให้หน่อยได้ปะล่ะ
อยากแดกหมัดแล้วว่า
ได้ เลย
เอออยากได้เอ้ยมึงกูขอจำนวนคนเท่ากันได้เปล่าพวกประชาชื่นน่ะ
เฮีย อยากโดนขายว่าอยากโดนขายว่าเฮีย
ได้ปะล่ะได้ปะล่ะ เออเนี่ยพวกกูก็มาพวกกูก็มาทำไมมึงจะเอาปะล่ะ
โอ้ยเฮียอินแม่งอยู่นี่หมดไอ้สัส
พวกกูก็มาเฮ้ยนอนโรงพยาบาลได้หมดพวกเราพร้อมเว้ย
ต่อไปนี้เรียกโจ้
แม่งอินอยู่
ใจพร้อมใจ
ประชาชื่นเข้าใจป่ะ
นี่หมดเต็ม
พร้อม
เฮ้ยโจ โจโจมึงจะหักหลังพวกกูจริงๆเหรอวะโจ
ไอ้โจไม่ต้องพูดไอ้โจไอ้กระจอก
ไอ้โจ
จุยเปล่าเฮียจุยเปล่า
มึงไม่รักกูแล้วเหรอวะก็คือเปลี่ยนประเทศคือมึงไม่รักกูแล้ว
ใช่พี่หักหลังพี่ได้ไง
นี่ผมจะบอกให้ ผมกบสุ่มอยู่ประชาชื่น แค่นั้นแหละ
โอ้โหโจถ้าใจมันอยู่กับพี่อ่ะ
ก็แปลว่ามันกบฏประชาชนนะวะ
ใช่เออถ้าใจมันอยู่อ่ะโดยเมาฟอยมันยังมาอยู่ได้เลยอ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้
ไอ้ทองก็มันอยู่ได้
เอางี้เอางี้ ถ้าต่อยชนะผมไปอยู่อิน
ได้มาไปเว้ยหน้าโรงพยาบาลมึงเตรียมพวกมึงให้พร้อมเลย
ได้ มา มา
แป๊บนึง
ปา
ไอ้มาฟอย
อยากโดน
ถ้าเล่นพวกผมได้ผมไปอินเลย
เอ้ยเฮียอินแม่งอยู่นี่หมดเลยโดนกระหนกบุก
ได้ได้ได้
พี่โดนสวัสดีพี่
อะเมื่อกี้
โอเคสวัสดีครับน้อง มึงไปหน้าโรงพยาบาลเลย
ถึงจะอยู่ต่างโรงเรียนแต่ผม FC พี่นะ
หน้าสะพานโอเคครับ
งั้นก็ย้ายมาอินครับ
เออเมื่อกี้โดนเล่นแม่งมาโรงเรียนสามคนกูซัด
ไอ้โจ้มึงคุยข้อตกลงกับกูก่อนได้เปล่า
เฮ้ยพี่
โรงเรียนอะเมื่อกี้โดน
ผมหนียังหมาเลยพี่
ไอ้บูแม่งเสือกไอ้เหี้ย
เอ้ยเองไม่รู้ว่าเองไปไหนกันไง
ไอ้โจ้ ไอ้เชี่ยโจ้อยู่ไหน
ผมไปบูพี่แม่งเล่นผม
ขอที่สี่นะ
คนไหนชื่อโจ้อะ
สี่นะ
โจไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ไอ้โจ้ไปนู่นเหรอ
ให้
เอ้ยเฮียกูอยากโดนทืบอ่ะ
สี่นะ
ไอ้โจ้มาดิพวกเท่ากันแล้วเนี่ยน้อง
มาดิมา
กี่คน 5 5 6 6เหลือ
มา
มาดิ
อะไร
ไหนมึงมาคุยกับพวกกูก่อน
นี่ผมจะบอกให้
กี่คนแป๊บนึง
เนี่ยเท่ากันเลยเท่ากันเลย
อยู่เลย
ได้ก็เนี่ยเท่ากันเลย
อยู่อินเลยมา
ไม่เท่าพวกมึงเยอะกว่าหนึ่งคน
โอ้โห
ต่อยด้วยดิต่อย
เฮ้ยก็ต่อยพวกกูต่อยไม่เก่งเฮ้ย
ไม่กูก็ต่อยไม่เก่ง
ก็ไม่เก่งอ่ะ
อ่ะงั้นมึงก็ไปรอ
ต่อยเก่ง
มึงก็ไปรอมึงไปรอฝั่งนู้นมึงไปรอฝั่งนู้น กูไม่เหลี่ยมแน่ใจแรกใจสัตว์
เตรียมตัวไม่ต้องเรียกนายก
จะเรียกกูหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เพราะผมไม่ไปอินแน่นอน
ได้ ก็แล้วแต่โจ้คือใจโจ้ไงพี่บังคับใจใครไม่ได้อยู่แล้วครับ
ถ้าชนะผมอ่ะผมไปเลย
ได้ครับ เอ็งไปรอฝั่งนู้น
ไอ้ไฟไม้พังไอ้เหี้ย
ไอ้ฟอยไม้พังเหรอจบแล้วชิบหายมาฟอยน้องกูเอ้ยแล้วมึงไม่ไปเหรอไอ้หัวขาว
ตมไม่ต้องตมไม่ต้องตม
ไอ้ฟอยเล่นไปเลยฟอย
ฟอยเล่นไปก่อนฟอย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เองไม่อยู่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครจะเอาไอ้หัวขาวอ่ะพี่
เราลุมเลยไอ้เชี่ยคือ
ได้พี่ได้
ให้มันมั่วๆใครต่อยเก่งคือมึงแยกไปเลยคือมึงเอามึงซุนเลยเดี๋ยวพวกกูวิ่งตัดเดี๋ยวพวกกูวิ่งหนีเอง
เราวิ่งมั่วเลยพี่
เออวิ่งปวดเลยเอาแม่งเลยสัตว์เอาแม่งดิ
อินเว้ย
อินเว้ย
อินเว้ยเหี้ย
ไอ้ฟอยไป โอ้ไอ้สัตว์เอาแม่งดิ ไอ้มึงกิ้งยังไงวะมึงกิ้งยังไงวะ เอาควยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยโจ้มึงมาเจอกูดิโจ้
จับไปคู่ คู่ ไอ้ดำ
สวนกูดิกระจอกสวนกูดิกระจอก มึงสวนกูดิไอ้กระจอก สวนกูดิกระจอกสวนกูดิกระจอกสวนกูดิกระจอกมึงไม่สวนกูเลยกระจอกสวนกูดิเฮ้ย สวนกูดิ เย็ดแม่อุ้ยกูขอโทษอารมณ์ชั่ววูบ
พูดได้พูดเลย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิไอ้เชี่ยโจ้ไอ้เชี่ยโจ้ไอ้เชี่ยโจ้กบฏกูเหรอ สวัสดีสุดหล่อไอ้หัวส้มมาต่อกับกูมึงอะมาต่อกับกูมึงอะมา มึงอะมาเฮ้ยปล่อยกูหยองไอ้หยองปล่อยกู
ได้พี่ได้
ไอ้โจ้ปล่อยกูก่อน นี่ มึงมาดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิกระจอกสวนกูดิกระจอกสวนกูดิสวนกูดิสวนกูดิ มาดิเหี้ย เอาแม่งดิโจ้โอ้โหนัวจัดนัวจัดปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู โอ้โหอินเหรอไอ้โจ้ปล่อยกูก่อนโจ้ กูดีกันไอ้เหี้ย
อินหนออินหนอ
มาดิสัตว์สไลด์หนี ไม่ นี่ไงสไลด์หนีเป็นไงนี่ไงสไลด์หนีสไลด์หนีนี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงสไลด์หนีก่อนเฮ้ยมันตายหนึ่งแล้วน้องมึงเอามาได้หมดคุยเลยโจ้คุยเลยโจ้คุยเลยโจ้ คุยเลยโจ้หักหลังกูอ่ะโจ้หักหลังกูอ่ะโจ้
ผมไม่ยอมกลับ ไปไหน
ไอ้โจ้มาเล่นอะไรจับกันโจ้ เฮ้ยพวกมึงเหลือโจ้คนเดียวละเอามันให้หมด ลุม ไอ้โจ้ เอาไอ้โจ้ให้ได้ไอ้ฟอยเอาไอ้โจ้ เป็นไงล่ะโจ้ อินเว้ย มึงเปลี่ยนช็อปมานะถ้าใจมึงยังรักกูอยู่อ่ะ แค่นั้นแหละ ฟอยปะ เฮ้ยเพื่อนเรานอนเปล่าอุ้มเพื่อนหน่อย โอ้โหเฮียตึงอยู่ครับ <laughs> โคตรเดือด นี่โอ้โหท่าเยอะท่าเยอะ เฮ้ยไปอุ้มเพื่อนมาให้หมดดิเพื่อน
ได้ยินแล้ว
เอ้าโอเค
ดีมากฟอย
ได้โอเคได้ยินยังพี่
ได้ยินแล้วฟอย
เอ้ามันหลอนโอเคพี่
ได้ยินละ
โอ้โหแม่งเมื่อกี้ผมใส่
โคตรมันในสัตว์โคตรมัน
ใคร
กูบอกแค่เนี้ยมัน
ขาวตึงแม่งอยู่ดีผมได้คู่กับมัน
อย่างวะไอ้เหี้ย
ฮะ บักไงอะพี่
ทำไมอินมันตึงจังวะ
อินแม่งโหดแม่งมีผู้นำโหด
คือตอนแรกอะผม 50% แต่พอพี่โดนมาผม100แล้วว่ะ
ไปฟอยไปไหนต่อเราอะเอาพวกแม่งเลยไหม
พี่อยากไปไหน
ไปบูเปล่าไปดิ
ไป
ไป
โอ้พี่เอาง่ายๆนะเมื่อกี้ ถ้าพวกผม3ผมยังไป
ใช่พี่ พี่มาพลังพวกผมเต็มร้อย
โอเคฟอย เดินดิไม่ต้องวิ่ง
ได้ๆเดินไป
ใจเย็น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอวันเอาคืนเว้ย
ได้
มีรถไป
พี่เห็นตอน
เดินไปก็ได้เฮียใจต้องถึงใจต้องถึง
จริงจริง
เดินไปเลยเดินไปเลย
เดินเป็นแก๊งแก๊งไปเลย
ป้องมันจะเป็นคนสุดท้าย
<laughs> เฮ้ยมีจักรยานป่ะพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์รถเลือด
แล้วตอนที่กูลงไปมึงไม่ไปช่วยกูวะมึงวิ่งหนีกันทำไมวะ
ตอนนั้นผมขาหักพี่ผมขาหักไงแม่งเอาปืนยิงขาไปทีเม็ดนึง
โอ้โหโดนเม็ดอะปืนเฉียดหรือว่าเฉียดเฉียดเฉียดอ่ะ
มันเฉียดขากางเกงพี่ผมเลยเฮ้ยตกใจไงตอนนั้นเลยรีบ
โอ้สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
เช็คใช่แล้วผมก็เลยออกมาสวน ต่อ ที่เราใส่กับแม่งหน้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้ไอ้โจน้องรักกูมาอีกคนนึง
ใช่เอาพี่โจจะย้ายมาเหรอ
ใช่มันแพ้เราไงเมื่อกี้ข้อตกลงคือว่าถ้ามันแพ้เรามันจะย้ายมา
ต้องย้ายมา
เออ
ต้องย้ายอยู่หรอจังหวะเนี้ยเนี่ยพี่ผมมาบุกแล้วรอบนึง3 คนไงแล้วเห็นพี่อ่ะ
ฟอยบอกเพื่อนรอกู
ได้เลย
เปิดเลยเปิดเลย
รอด้วยรอด้วยโหล
รอกูก่อนเดี๋ยวกูเปิดประตูเอง
ไปพี่ถีบประตูเข้าไปเลยนะ
ประตูเปิด ไม่ไงสัตว์เป็นเซเว่นเลยปะล่ะเอาแม่งเลยฟอย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวอันนี้เรามาเที่ยวตลาดนัดโรงเกลือปะเนี่ย
เออเฮียเหมือนทรงลงเกลือแล้วเพื่อนหายไปไหนหมดอะฟอย รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเอ้ยหมาไล่สัตว์แก๊งพวกกูเอาแม่งเลย
เปิดเองผมเปิดเอง
ก่อนเลยได้เข้าไปเลย
ทำเฮียอะไรอยู่ไอ้สัตว์เอาแม่ง
เฮ้ยเอาแม่งเลย
เอาแม่งเลย
เออ
ลุม
หนี
ลุม
มันหนีว่าไอ้ตลาดโรงเกลือมันหนี
ไอเด็กตลาดลงเกลือเหรอ
เอามันไอเด็กตลาดหนีว่ะ
เอามันให้ตายมาตัวเดียวอย่างนี้ก็ตายสิโง่บอกมัน
เต็ม
โอ้เอาเลยชน ชน ไปไหนมึงจะไปไหนฮะ
ไปไหนฮะ
เอามัน ลงมาครับไอ้กระจอกลงมาให้กระจอกมึงปล่อยเพื่อนตายเหรอ มึงปล่อยเพื่อนตายเหรอ เอามัน ปล่อยกูกูขอ
สวยพี่สวย
เอามันน้อง เฮ้ยเชี่ยมันตามเพื่อนว่ะ
เฮ้ยพี่พวกแม่งมาเอาแม่งดิ
ชนฟอยฟอยชนฟอย
เฮ้ยเอามันเอามัน เฮ้ยพี่โดนผู้หญิงยึดไป
เอามันเอาผู้หญิงก็เอาไอ้ฟอยผู้หญิงก็เอา เอาเฮ้ยมึงจะเอาหัวเจ๊ไอ้ปล่อยกูกับเจ๊ไอ้เหี้ยเจ๊จะเอากับกู นี่ไง นี่ไหมก็มาดิน้องโอ้โหเหี้ยพวกไม่มาเยอะจังวะ
เฮ้ยเอามัน
เอามันได้หมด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  หมัดเอ็นกูหมัดเอ็น
มาดิ
กูหนีกันกูหนีกัน เฮ้ยทีมกูน้อง มาดิกระจอกมาดิกระจอก
เอามัน
เอามัน
มาดิกระจอกเฮ้ย เอาแม่งดิกระจอก
ก็สวนเนี่ยก็ตายไปดิยัดแม่ตายซะไอ้กระจอก เอามันได้หมด เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูถอยถอยน้องถอยน้องถอยน้องปล่อยเอามันลุมลุมปล่อยลุม
คิดว่าหน้าเหมือนจะตินมากมั้งมึงมา มาดิ
ปล่อยเอาเลยปล่อยเอาเลยปล่อยเต็มที่ปล่อย
เฮ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนเลย
โชว์ลีลาลวดลายพี่ดูหน่อยปล่อย เฮ้ยเพื่อนมาเติมไอ้สัตว์เอามัน ทำอะไรเพื่อนกูไอ้กระจอก เฮ้ยเหี้ยกูจะตาย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
เฮ้ยพี่กูห้ามเก็บไอ้สัตว์
ฟอยเอามัน มีคนตามเอากูฟอย โอ้ฟอยกูตายไอ้เหี้ย โอ้ยครับช็อตบวกก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวโรงเรียนอินแล้วกันนะครับเวลาที่เหลือนะครับก็ สำหรับโรงเรียนนะครับก็คือสมจริงนะครับสมจริงเลยนะครับอินนะครับนี่นะครับตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นที่นั่งเล่นนะครับของเด็กอินนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโซนของเด็กช่างกลนะครับนี่นะครับก็มีแบบที่ซ่อมรถมีอู่มีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะเป็นเครื่องจักรเย็บผ้านะครับนี่แบบนี้นะครับ ไม่รู้ใช่เครื่องจักรเย็บผ้าหรือเปล่านะครับผมพามาดูร้านค้าก่อนนะครับทุกคน นะครับร้านค้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ทำงานอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือนี่นะครับก็แบบเป็นโรงเรียนเด็กช่างอ่ะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอาจจะมาประจำเซิร์ฟนี้นะครับอาจจะมาประจำเซิร์ฟนี้นะครับ ก็คือถ้าใครอยากเล่นหรือว่าอยากตามผมมาเนี่ยก็สามารถตามมาได้เลยนะครับทุกคนโอเควันนี้ผมขอไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ